สาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านดาวรุ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนางเดือแฟนหักหนูให้มันให้แก่น จากปากแฟนๆขอความเห็นใจ ตราบใดหมอลำยังคงมีโอละนอ โอ ฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอ ฮะโอฮะโอ ละนอ หากอายบอกว่า กันต้องสอบให้ผ่านวิชา กิน ก็เพราะความจน บ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังว่าลาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้านเดียวกัน มวนกันตอนในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ ขอเสียงคนมากมวนดังๆได้แล้ว เอ้ยสร้างบ่อยู่ จองเอาผู้มาใจ เอ้ย และพวกเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมาคนิ่งสู่ และผู้สิสู้ บ่มี จอย ขอเสียงคนมากวนดังๆอีกรอบนี้เร็ว เดี๋ยวย้อนฟังซอยกันในรอบนี้นะจ๊ะเด้อ ยาวพี่น้องจ้า โอ้ยเด้อใจป่าห้องใดกับไฟเล่นกันป่าห้องใดกับไฟเล่นกันหัวใจนางลำพันน้องที่มียอดสร้างบ่ตอนไหลมาดีแม่สร้างบ่ตอนไหลมาดีแม่เห็นละบ้านแหล่แม่เออลงว่าดอกอมน้องจมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองบากมากคนคือน้องจับจองไก่มาเด้อคุณพี่จับจองไก่มาเพี่น้องบ่ตีดอกไม้ใจเจ้าหักนางเรื่องลูกหลานกำลังทางไม่เดินเรื่องลูกหลานกำลังทางไม่เดินจากตัวน้อยลำเพิดหาแฟนซ้อน ยังวอนความหักละลายไปเจ้าขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดเองใส่เสมออ้อยกันกอดจะกอดเองใส่เสมออ้อยกันกอดยามพ่อยามแม่เพิ่นด่าหัวใจกีฬายังบอกยังแวงสองแก้มแต่ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงที่บอกว่าจะพูหัวใจยังแดงที่บอกว่าจะพู ยืดไว้สู้แฟนสู้ยังห่างยืดไว้สู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังห่างว่างคงต้องคอยทีถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันก็เห็นจักที่เป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจองไว้เป็นขอแอบแฟนเบิร์จับจองไว้เป็นขอแอบแฟนเบิร์ก็ยังหัวใจตึงเลิกยำเถิดว่าร้อนเกี่ยวพอซ้อนเกี่ยวพอซ้อนก็ยังอ้อนอ้อแอมาแม่มาเดินมาบอกใจสาวน้อยเตรียมตัว I love you ให้หูสิว่าใจ หาเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้ก่อน ไปที่จับที่จองที่มองที่มาที่ย่างซอยใจสมอยก็ยังว่าได้เมื่อผัวยกไปก็ยังมีคู่เอาคู่ละกันคู่ยามเช้า คนคือเฮาที่บ่มีผู้ฟังแน่บ่ บ่รอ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 เคยพอ จะเป็นผู้ใจแดง ใจแย่เกนี่หัวมันหน่อยใจแย่เกนี่หัวมันหน่อยหัวใจสาวสน้อยผู้มาก่อนบอกเคยถ้าเดียวไว้ที่เคยหักมาหาคนดูใจรอผู้ว่าท่านเคยพอ ผู้บอกเอ้ยน้อยเห็นจอยเอ้ย มวนกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ เอวนอนก่อนมันมาน้องกันในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ ฟอนเคยเสียขาฟอนเด้อ สาดส่องสายตาก็แค่ขาลาลอยพอดไปเห็นหน้าจอยนางเด็กน้อยที่ฟังละน้องผู้เคยนั่งท่ารถผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลพอมือนี่นอรอไอ้บอกเห็นและจากตัดสินใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดที่คอยหัวใจมาก่อนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพอแต่คนเคยให้ แรงใจ บอนพี่น้องบอน ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องคนสั้นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องคนสั้นสายลมเวิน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 หนาวจะไปเรื่องอ่านบัญชี ไอ้บ่จริงใจต้องมาวาสนาโหน้องน้องสำนางเอกน้อยลงยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสำนีนางกับพ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสนาของน้องมันดอยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยหำหอยบอกคือตอนอาไอจังมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า เป็นสาวลำเพิ่นว่าบางแต่ยังที่ตาทางหน้ารออยู่ที่กูแห้งไว้บ่นอใจคือบ่ทอน้ำตาไหลพูบ่ลำบ่แม่บ่อยู่น้องเขาและน้องคอยหาอยู่คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็มองว่าไงเด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดที่สะเก็ดบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกันสิก้อนเทียนเป็นคนน้องไม้อายมาเด้อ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 มุมอายบ่ฟังน้องแม่นโอลำอยากได้ดำกับนางเอกหน่อยเสียงลอยคอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง เด้งดึงพี่น้องเด้งดึง เยอะเยอะ เอ๊ะเอ๊ะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นก็บอกบ่เห็นพี่ชายน้องที่เดียวดีใจหลายแต่เศร้าใจสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านนี้น้องก็ย่างตามหาหัวไปทางที่จ้าก็ยังเงินหาบ่พอแต่ใจเหลือคนก็ยังเสียแต่เด็กรอตาบ่เห็นมาพออ้ายมารอให้น้องอยู่ข้าง จ้าพี่น้องจ้า เยอะเยอะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง ตกตะลึงไอ้ผู้แล้ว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 เลยแผ่วให้บ่เศร้าเดี๋ยวเราเอามาเป็นผู้น้องที่ดูอยู่ข้างแดงดึงตกตะลึงน้องอายจะเกิดมีอาณาเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอาย เตรียมตัวนะพี่น้องเด้อ ตามหาอายหัวงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยัง บ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนใจบ่เห็นอายมาบ้านพี่น้องกันยางตามหาเดียวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแดงจนว่ายังเทน้ำตาใจตลอดถ้าบ่เห็นผ่านมาขออายมารอผู้ใดน้อยอยู่ข้างเด้อพี่น้อง นัดกันอยู่ข้างทะเลเด้อนัดกันอยู่ข้างทะเลเด้อเลยมาเจออยู่ข้างแดงแดงมาเด้งดึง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  ตกตะลึงไอ้มีผู้แล้ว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 เลยแก้วในวันต้องใจเราเข้ามาเป็นผู้น้องกินดูอยู่ข้างใจตึงตกตะลึงน้องมาเจอหน้านาทีเดิมบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ไปกันตอนนี้รอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ เมื่อวันแก่วันมาในกันในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อพิเศษสายพอในรอบนี้ก็แล้วกันเด้อจ้า เอ๊ะ พิเศษคุณพี่ดานาเวทีเด้อ เอาพรเด้อไปพรเด้อ เยอะเยอะ เอ๊ะ มือสิบนิ้วรัตนาพรอ่อนไม้ แฟนเพลงไทยบรรทบด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อาจมา โอ้แม่จ้าอย่าเดินแม่ห่างใจมาเป็นหมอลำได้เองลำได้บอกว่าก่อนมาได้ยินอาจารย์ต้องนาใครอยู่เพียงก่อนน้ำจริง ต้องมาแม่เรียนก็ยังพันเพียงแต่ที่ทำหากินส่งเรียนจะเข้าใจ เสียจังมาอายคุณผู้อยู่ทรงเสียจังมาอายคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้ต่อแยงเพื่อเห็นแก่เมื่อทางวันที่ว่ามองเป็นภูมิตามดังท้องบ่ประคองกับพอได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากบอกจากความจนกับคนที่นินทา อาชีพก็ทำสกุลที่บูชา อาชีพก็ทำสกุลที่บูชาขอให้แรงศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ แต่กายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังเอาไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นใจ เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นใจขอแค่แรงใจพวกแฟนไม่ลืมลาขอเคียงข้างต้องใจแม้ทุกที ขอเคียงข้างต้องใจแม้ทุกที ที่พันน้องเบอร์นี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่าหนมองฟังลำลวงบัดในบ้านเมืองคุณทำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่าลืมพรไปมาก่อนให้เงินทองดอกมาอังไปมาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พนังให้ได้เงินเลือดใส่ดอกเสมอรวยเสมอให้เงินคนนำเท่าไรทั้งแฟนหญิงแฟนเอ้ยให้สุขกายสบายบ่ ให้คนนำหน้าหรือตาให้เจ้าภาพสถานนั้นย้อนเดินความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวรู้มานำเอที รัตนาพรพ่อพร้อมที่นี่ รัตนาพรพ่อพร้อมที่นี่ความน้ำใจของพี่แฟนแฟนดีใจ ขอฝากไว้ไหนหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ไหนหัวใจดอกคือเก่าแต่จะน่าพร้อมเด้อเจ้าคนที่เราเราเข้ามา เด้อลูกตาเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมโลกคอยดูยังคง ต้องใจแฟน บ่มีจริงนะ เจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยก็แล้วกันนะคะ มีความสุขหลายๆในการเมืองสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ ขอเสียงคนโสดดังๆกันเลย เสียงบ่พ่อสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดขอถึงรางวัลที่หนึ่งก็ถึงน้องเด้อ Thank you. เอา
Thank you, thank you.
ก็คือปัดป้องถึงเนี่ยนะภาษาดนตรี เฮ้ยเล่นมาตามนะจะ
จานเตาเราค่าย่นไม่อยู่ น้ำคุบไม่อยู่หนึ่ง
อาที สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทางอุดรธานีนะคะ
อำเภอไหนเอา
อำเภอ โอ้ย
เบอร์อะไรพี่น้องเบอร์แล้วพี่น้องบ้านโกงพานตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปี จังหวัด
ลาเคยมาบ่ทางนี้จำได้ว่าเคยมาอยู่บ่
เคย มาดูอยู่แต่ว่า
แม่นบ่
ปีที่เราเรียนอยู่บ้านจอมศรี เมื่อนี้ขับมาบ้านกงพาน
ไกลบ่
อยู่คนละฝั่งทาง ถามข้าวพี่น้องครับ
จากโลกก็จากว่า2 โล
2 กิโล
2 โล
จ้ะ
2 โลนี่ 2 โลนี่ย่างไปมันหอดบ่
ไหว เพิ่นสิบ่ยัง
ขอเสียง FC สาวหน่อยดังๆเนี่ยค่ะ แม่ปาติโต ว่าจะสิบ่เต็มเนาะเต็มคือเก่าเนาะนี่เนาะ
บ่เต็มจะไปใช้งานฟรี ลองรอบสังกะสีเบิ่งนี่คันมีคนมาเบิ่ง
โถ เอาจังสีจังสิบงานในเด้อจากอุดรสิมาเล่นให้ซุมือเลยนะ
เอาพี่น้องอย่าลืมเห็นบุญในท่านน้ำกันเด้อพระเอกเขายางไปหาเพียงพอต้นยังไม่ท่านอยากเข้ามาอยู่
แต่ได้มาอีกบ่เนาะเจ้าภาพ
มาอยู่กันเพิ่นจ้างไหมลูก
จ้างหนูนี้เห็นว่ากัน ไปจ้างแม่ทางอุดรบอกให้มีงานการใด
เพราะว่าอุ้งอิงไปอยู่ทางอีสานใต้จนว่าสีเบ้าได้แล้ว
แม่
ทักทายทักทายแบบอีสานใต้
จงการไปเอาบองกระโอนค่ะ
จุกระแมวมองพรมกุมกุมคลีแซงไซ
คุณอากิเนีย แต่ถ้าเป็นหลาเด้อแม่เด้อ
ว่า ไม่อยากมีไปเนี่ย
จุงกะเอา ห่วย อย่าบ่าวนะสิเลงไปใส่ยังไงเนาะ
เอากันมุ้งอิงทักทายแบบพี่น้องทั้งอุดร
จงการไม่เอาพวงก็โอนนะคะบัญชีกรุงไทยค่ะแม่
ผู้ใดว่ามีเงินสด
สแกนได้ค่ะ
เอาพี่หมอนอิงใส่ผู้มีสแกนพร้อมประเทศนี้
ความสแกนได้แม่
นะ
โอ้ยแม่คอยลิ้นพันกันละบัดนี้
ให้เงินสดเลยว่าสั่นว่า
เงินสดกะลาบจ้ะแม่ แต่ว่าอย่าโอนพอจ้ะแต่โอนหลายเสียค่ะอันนั้นภาษีหลายโพด ขอบคุณค่ะ ยังก็จ้าแม่ พิเศษในคุณแม่ยังว่าจะผลงานเพลง
เพลงอย่างไร
พี่สายแน่นเพิ่นจ้องดาวสองเฮาใจกันแน่เด้อ ชาตินี้เฮาได้พบเจอแล้วกะบ่อยากจากจรไปใส่ พี่สายแน่นเพิ่นสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาเพิ่นปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต พิเศษสามสาวที่บนจื้อนะจ้าเด้อ จื้อแน่เด้อแม่เด้อหาเขาข้างเดียวก็ได้
บ่เจอเจอดอก
ขอบคุณค่ะ อ้าว ขึ้นตัวคนใจให้เจ้าของ นั่งจอนั่งส่องทั้งเม็ดเมื่อยเมื่อยที่คิดไปเอง ทางดี แค่เขายิ้มก็ส่งสายตา บ่โดนบ่นานก็หักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา นึก ใจ เป็นไปใจที่ เขา เปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของที่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลปานฟ้า หัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลา ปิดตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆด้วยจ้าเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่นะคะ เป็นพอนักทีมงานสาวหน่อยไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ เป็นจังสันจังสี เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของที่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลา ปิดตำนานหักเอาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จือเด้อแม่จือเด้อบาดนี้เด้อ ขอบพระคุณเลยค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เสียงปรบมือเซ็นๆอีกรอบก็แล้วกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ